Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์ เกียรติรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บอกกันตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระ วันนี้ ผมมายืนอยู่ที่จุดสนามฟุตบอล บางบัวทองนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอล นะครับชาวสมาคมชาวปากใต้ ขับครั้งที่ 8 นะครับ ซึ่ง เป็นถ้วยเกียรติยศของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และวันนี้ คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้เกียรติมาเป็นประธาน เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชม การแข่งกีฬาภายในเลยครับ วันนี้สนุกนะครับ ชาวปากใต้มาเกือบทุกจังหวัดนะครับ เพื่อมาแข่ง กีฬากระชับมิตร นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
การแข่งขันฟุตบอลสมาคมชาวปักษ์ใต้ครั้งที่ 8 เมื่อวันเสาร์ที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ สนามเฟิร์สอเวนิวฟุตบอลคลับบางบัวทอง โดยในครั้งนี้ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นายชัยวัฒน์แก้วผลึก ประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลสมาคมชาวปักษ์ใต้ครับครั้งที่ 8 อุปนายก กรรมการ เลขาธิการสมาคม และผู้มีเกียรติ พร้อมด้วยนักกีฬาทุกๆท่านที่ได้ร่วมการแข่งขัน ในครั้งนี้คุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่า ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติเชิญให้มาเป็นประธานเปิดการจัดการแข่งขันฟุตบอลสมาคมชาวปักษ์ใต้ครับ ซึ่งกิจกรรมจัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 8 ในวันนี้ สมาคมชาวปักษ์ใต้เป็นสมาคมที่มีความเก่าแก่ถึง 92 ปี พร้อมกันนี้คุณนวลพันธ์ล่ำซำได้อ่านบทความของท่านอุปนายก ท่านสุรพลเลอวิสิทธิ์ ท่านได้กล่าวไว้ว่า แต่เดิมนั้นภาคใต้เป็นดินแดนที่ห่างไกล ไกลจากความเจริญในทุกๆด้าน คนที่เข้ามาเรียนหรือทำงานในกรุงเทพมหานคร ก็เปรียบเสมือนไปประเทศอังกฤษหรืออเมริกา พอมาอยู่ไกลบ้านก็มีความว้าเหว่จะพบกันก็ยากลำบาก จึงทำให้สมาคมนี้กำเนิดขึ้นในวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2475 โดยในปีที่พุทธศักราช 2537 ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ความเก่าแก่และประวัติศาสตร์ของสมาคมชาวปักษ์ใต้จึงเปรียบได้กับความรัก ความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องชาวปักษ์ใต้ ที่มีกันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ผ่านกิจกรรมเพื่อสาธารณกุศลต่างๆ โดยการนำของนายกสมาคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ท่านสุรเชษฐ์นำทัพ ก่อให้เกิดความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับในด้านของฟุตบอลนั้นต้องยอมรับว่านักกีฬาฟุตบอลจากปลายด้ามขวานของประเทศไทยได้สร้างตำนานและสร้างชื่อเสียง และก้าวไปติดทีมชาติไทยได้อย่างมากมาย เช่น วรวุฒิ ศรีมะฆะ สุเมธ อัครพงษ์ ธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล สมพงษ์ วัฒนา เจษฎาภรณ์ ณ พัทลุง โชคทวี พรหมรัตน์ สราวุธ ตรีพันธ์ เอเลียส ดอเลาะ และสุประชัย ใจเด็ด ทุกคนต่างมีฝีมือที่ยอดเยี่ยม เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนไทยและนานาชาติ หลายคนยังคงทำหน้าที่โค้ชทั้งในระดับทีมชาติไทยและไทยลีก เพื่อส่งต่อถึงความรู้และแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนรุ่นหลังต่อไปด้วย และในปีนี้นับเป็นปีมหามงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมพรรษา 6 รอบ สมาคมกีฬาฟุตบอลจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานถ้วยรางวัลการแข่งขันคิงส์คัพครั้งที่ 50 ในเดือนตุลาคมนี้ โดยเจ้าภาพคือจังหวัดสงขลา ที่มีศักยภาพความพร้อมในทุกๆ ด้าน เพื่อให้พี่น้องชาวใต้ได้มีส่วนร่วมและใกล้ชิดกับฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งจะมี 3 ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วย สาธารณรัฐอาหรับซีเรีย สาธารณรัฐทาจิกิสถาน และสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ คงต้องเชิญชวนพี่น้องช่วยเชียร์ทีมชาติไทย ณ สนามติณสูลานนท์ ให้เต็มความจุใจในทุกๆ นัด สุดท้ายนี้ คุณแป้งได้กล่าวไว้ว่า ฟุตบอลคือศูนย์รวมของความรัก ความสามัคคีของคนทุกเพศทุกวัย นอกจากนั้นยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจ สร้างเยาวชนให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา สร้างสังคม และสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ทุกๆ คน คุณแป้งยังกล่าวต่อว่า ขออวยพรให้ฟุตบอลชาวปักษ์ใต้คลับครั้งที่ 8 ในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอให้ฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของพี่น้องชาวใต้ตลอดไป
Traffic Channel TV Online.